สวัสดีนะคะพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้ก็อยู่กันกับช่องกระต่ายพระเครื่องนะคะ วันนี้น้องก็มีพระเครื่องนะคะ มาแบ่งปันให้กับพี่ๆทุกท่านเหมือนเดิมเลยนะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจนะคะ สามารถแอดไลน์ที่ขึ้นไว้หรือโทรติดต่อโดยตรงน้องได้เลยที่เบอร์ 0949549801 นะคะ น้องมีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วย แล้วก็จะส่งให้ฟรีทุกรายการเลยนะคะสำหรับ EP นี้นะคะเป็น EP ที่ 346 ของน้องแล้วนะคะ วันนี้มีพระเครื่องมาทั้งหมดนะคะ 40 กว่ารายการเลยนะคะ ก็ลองเลือกรับดูรับชมนะคะ ชอบใจถูกใจรายการไหน แจ้งปิดหมายเลขรายการให้กับน้องได้เลยนะคะ เปิดแบ่งปันที่องค์ละ 200 บาทเหมือนเดิมเลยนะคะ ก็ก่อนรับดูรับชมยังไงนะคะ ฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ เดี๋ยวยังไงเรามาเริ่มรายการที่ 1 กันเลยนะคะ รายการที่1นะคะเป็นพระสมเด็จนะคะ เป็นพระสมเด็จรายการที่ 1 เดี๋ยวน้องส่องให้ดูเนื้อผิวใกล้ๆชัดๆกันเลยนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่1นะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่1นะคะ เดี๋ยวน้องส่องให้ดูเนื้อผิวกันนะคะ ราคาองค์ละ 200 บาททุกรายการเลยนะคะ ปิดคู่ที่ 300 บาทเหมือนเดิมเลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่1นะคะ ต่อไปรายการที่2นะคะ รายการที่2นะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ เป็นพระสมเด็จเหมือนกันนะคะ รายการที่2นะคะ ค่อยๆส่องให้ดูนะคะ ค่อยๆส่องให้ดูเนื้อผิวพระกันเลยนะคะ ชอบใจถูกใจรายการไหนนะคะ แจ้งปิดหมายเลขรายการให้กับน้องได้เลยนะคะ นี่นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่2นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่2นะคะ ต่อไปรายการที่3นะคะ รายการที่3นะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ วันนี้มีมารูปร่างหน้าตาเหมือนกันแทบทุกองค์เลยนะคะ แตกต่างกันที่เนื้อผิวกับมีมวลสารนะคะ แตกต่างกันที่เนื้อผิวกับมีมวลสารนะคะ เป็นพระสมเด็จหน้าตาใกล้เคียงกันทุกองค์เลยนะคะ พี่ๆลองเลือกดูเลือกชมนะคะ ชอบใจถูกใจองค์ไหนนะคะ ก็แจ้งปิดหมายเลขรายการให้กับน้องนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่3นะคะ ต่อไปรายการที่4นะคะ รายการที่4นะคะ เป็นพระสมเด็จเหมือนกันนะคะ มีเนื้อมวลสารนะคะองค์นี้นะคะ มีเนื้อเม็ดมวลสารแบบนี้นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่4นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่4นะคะ เดี๋ยวน้องค่อยๆส่องให้ดูให้ชมกันเลยนะคะ ค่อยๆส่องให้ดูให้ชมกันเลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่4นะคะ ต่อไปรายการที่ 5 นะคะ รายการที่ 5 นะคะ เป็นองค์นี้นะคะ เป็นพระสมเด็จองค์นี้นะคะ มีคราบนะคะ ชุบรักสีดำนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 5 นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 5 นะคะ น้องค่อยๆส่องให้ดูเนื้อผิวกันเลยนะคะ น้องค่อยๆส่องให้ดูเนื้อผิวกันเลยนะคะ เป็นรายการที่ 5 นะคะ ต่อไปรายการที่ 6 นะคะ รายการที่ 6 นะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ เป็นพระสมเด็จรายการที่ 6 นะคะ น้องค่อยๆส่องให้ดูเนื้อผิวกันนะคะ อันนี้จะเป็นรายการที่ 6 นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 6 นะคะ ต่อไปรายการที่ 7 นะคะ รายการที่ 7 นะคะ เป็นพระปิดตานะคะ เป็นพระปิดตารายการที่ 7 นะคะ องค์นี้นะคะ น้องค่อยๆส่องให้ดูเนื้อผิวพระกันเลยนะคะ น้องค่อยๆส่องให้ดูเนื้อผิวพระกันเลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 7 นะคะ ต่อไปรายการที่ 8 นะคะ รายการที่ 8 นะคะ เป็นพระหลวงพ่อเตนะคะ เป็นพระหลวงพ่อเตนะคะ คงทองนะคะ องค์นี้รายการที่ 8 นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 8 นะคะ หลวงพ่อเตนะคะ นครปฐม ต่อไปรายการที่ 9 นะคะ รายการที่ 9 นะคะ เป็นหลวงพ่อพานนะคะ เหรียญหลวงพ่อพานรายการที่ 9 นะคะ ตะกรุดคู่มหาอำนาจนะคะ เหรียญตะกรุดคู่มหาอำนาจ องค์นี้เป็นรายการที่ 9 นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 9 นะคะ ต่อไปรายการที่ 10 นะคะ รายการที่ 10 นะคะ เป็นพระอันนี้ พระพุทธชินราชนะคะ เป็นพระพุทธชินราชนะคะ วัดดอนยายหอมนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 10 นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 10 นะคะ ต่อไปรายการที่ 11 นะคะ รายการที่ 11 นะคะ เป็นหลวงปู่ศิลานะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ศิลารายการที่ 11 นะคะ เป็นรุ่นนารายจักรนะคะ เป็นรุ่นนารายจักรนะคะ องค์นี้รายการที่ 11 นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 11 นะคะ ต่อไปรายการที่ 12 รายการที่ 12 เป็นเหรียญหลวงพ่อทบนะคะ เหรียญหลวงพ่อทบรายการที่ 12 นะคะ วัดโบสถ์โพทองนะคะอำเภอเมืองเพชรบูรณ์นะคะอำเภอเมืองเพชรบูรณ์นะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 12 นะคะ ต่อไปรายการที่ 13 นะคะ รายการที่ 13 นะคะ เป็นเหรียญพระอาจารย์ต้อมนะคะ วัดท่าสะแบงนะคะ เหรียญพระอาจารย์ต้อมวัดท่าสะแบงนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 13 นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 13 นะคะ ต่อไปรายการที่ 14 นะคะ รายการที่ 14 นะคะ เป็นหลวงปู่หมุนนะคะ เหรียญหลวงปู่หมุนนะคะ รายการที่ 14 นะคะ อันนี้จะออกจังหวัดสระแก้วนะคะ ปีพศ 2543 นะคะ เหรียญปีพศ 2543 นะคะ หลวงปู่หมุนนะคะ เป็นรายการที่ 14 นะคะ ต่อไปรายการที่ 15 นะคะ รายการที่ 15 เป็นเหรียญหลวงปู่เวินนะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่เวินรายการที่ 15 นะคะ ปีพศ 2566 นะคะ ปีพศ 2566 นะคะ เป็นรายการที่ 15 นะคะ ต่อไปรายการที่ 16 นะคะ รายการที่ 16 นะคะ เหรียญหลวงพ่อเงินนะคะ เหรียญหลวงพ่อเงินนะคะ รุ่นสุดท้ายนะคะ ปี 2566 เอ้ย 2512 18 นะคะ ปี 2518 นะคะ องค์นี้นะคะเป็นหลวงพ่อเงินนะคะ รายการที่ 16 นะคะ ต่อไปรายการที่ 17 นะคะ เหรียญหลวงปู่ศิลานะคะ เหรียญหลวงปู่ศิลานะคะ รุ่นนารายจักรนะคะ รุ่นนารายจักรนะคะ เหรียญหลวงปู่ศิลา รายการที่ 17 นะคะ เป็นรายการที่ 17 นะคะ ต่อไปรายการที่ 18 นะคะ รายการที่ 18 เป็นพระปิดตาหลวงพ่อแก้วเกสาโรนะคะ พระปิดตาหลวงพ่อแก้วเกสาโรนะคะ องค์นี้นะคะ รายการที่ 18 นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 18 นะคะ ต่อไปรายการที่ 19 นะคะ รายการที่ 19 เป็นเหรียญหลวงพ่อยืนนะคะ หลวงปู่ศิลานะคะ ต่อโค้ดแจกนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 19 นะคะ พระพุทธเจ้า10ชาติกฐินรุ่นแรก ปีพศ 2566 นะคะ ปีพศ 2566 นะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 19 นะคะ ต่อไปรายการที่ 20 นะคะ รายการที่ 20 นะคะ เป็นเหรียญนะคะ หลวงปู่โนนะคะ เหรียญหลวงปู่โนนะคะ องค์นี้นะคะ อยู่ โหเหรียญสีทองแบบอลามมากเลย อยู่บ้านผือ ตำบลพันดอนนะคะ กุมภวาปีอุดรธานีนะคะ วัดป่าจุฬาธรรมนะคะ องค์นี้นะคะ รายการที่ เป็นรายการที่ 20 นะคะ ต่อไปรายการที่ 21 นะคะ เหรียญดวงดีนะคะ เหรียญรุ่นดวงดีนะคะ หลวงปู่ศิลานะคะ วัดพระธาตุหมื่นหินนะคะ ด้านหลังเป็น พญานาคนะคะ ด้านหลังเป็นพญานาคนะคะ อันนี้เป็นด้านหน้านะคะ หลวงปู่ศิลารายการที่ 21 นะคะ ต่อไปรายการที่ 22 นะคะ รายการที่ 22 นะคะ เป็นพระเหมือนพระหูยานเลยนะคะ เป็นเหมือนพระหูยานเลยนะคะ องค์นี้รายการที่ 22 นะคะ องค์นี้รายการที่ 22 นะคะ น้องค่อยๆส่องให้ดูเนื้อผิวนะคะ เป็นพระเนื้อผิวเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้รายการที่ 22 นะคะ ต่อไปรายการที่ 23 เป็นเหรียญพลิกดวงนะคะ เหรียญพลิกดวงรายการที่ 23 นะคะ เป็นพระอาจารย์หลวงพ่อสุริยันนะคะ วัดป่าวังน้ำเย็นนะคะ ปีพศ 2564 นะคะ ปีพศ 2564 นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 23 นะคะ ต่อไปรายการที่ 24 นะคะ รายการที่ 24 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเอียนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเอียรายการที่ 24 นะคะ ด้านหลังเขียนที่ระลึกนะคะ ในงานฉลองอายุครบ 71 ปีวัดบ้านด่านนะคะ จังหวัดปราจีนบุรีนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 24 นะคะ ต่อไปรายการที่ 25 นะคะ รายการที่ 25 นะคะ เป็นพระหลวงปู่ศิลานะคะ เลื่อนสมณศักดิ์นะคะ เป็นเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์นะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 25 นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 25 นะคะ ต่อไปรายการที่ 26 นะคะ รายการที่ 26 นะคะ เป็นเหรียญ พระผงนะคะ เป็นพระผงนะคะ พระผงสุพรรณนะคะ เป็นพระผงสุพรรณนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 26 นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 26 นะคะ ต่อไปรายการที่ 27 นะคะ รายการที่ 27 นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่บุตรดานะคะ ถาวโรนะคะ เหรียญหลวงปู่บุตรดาถาวโรนะคะ รุ่นรวยให้เข็ดนะคะ วัดบุตรดาจังหวัดสิงห์บุรีนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 27 นะคะ ต่อไปรายการที่ 28 นะคะ รายการที่ 28 นะคะ เป็นเหรียญนะคะ หลวงปู่ศิลายืนนะคะ เหรียญหลวงปู่ศิลายืนรายการที่ 28 นะคะ รายการที่ 29 นะคะ ต่อไปเป็นรายการที่ 29 นะคะ เป็นเหรียญพญาครุฑนะคะ เป็นเหรียญพญาครุฑนะคะ รายการที่ 29 นะคะ น้องค่อยๆส่องให้ดูเนื้อผิวกันนะคะ น้องค่อยๆส่องให้ดูเนื้อผิวกันนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 29 นะคะ ต่อไปรายการที่ 30 นะคะ รายการที่ 30 นะคะ เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ หลวงปู่ทวดนะคะ องค์นี้รายการที่ 30 นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 30 ใต้ฐานมีรอยฝังตะกรุดไปแบบนี้ด้วยนะคะ องค์นี้นะคะรายการที่ 30 นะคะ ต่อไปรายการที่ 31 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อทวดนะคะ วัดช้างให้ ด้านหลังเป็นพระอาจารย์ทิมนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 31 นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 31 นะคะ ต่อไปรายการที่ 32 นะคะ รายการที่ 32 เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะคะ องค์นี้รายการที่ 32 นะคะ ด้านหลังนะคะเป็นพระแม่โพธิ์ศกนะคะ แล้วก็มีควายด้วยนะ วัดเขาบันไดอิฐนะคะ ปีพศ 2548 นะคะ ปีพศ 2548 นะคะ รายการที่ 32 นะคะ ต่อไปรายการที่ 33 นะคะ รายการที่ 33 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเนื่องนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเนื่องวัดจุฬามณีนะคะ รายการที่ 33 นะคะ ราบผลภูลทวีนะคะ ปีพศ 2511 นะคะ ปีพศ 2511 นะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 33 นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 33 นะคะ วัดจุฬามณีนะคะ ต่อไปรายการที่ 34 นะคะ รายการที่ 34 เป็นพระปิดตาหลวงปู่โตะนะคะ พระปิดตาหลวงปู่โตะรายการที่ 34 นะคะ วัดประดู่ชิมพีนะคะ เนื้อผิวชุบน้ำมนต์แบบนี้เลยนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่ 45 นะ 35 นะคะ รายการที่ 35 นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ศิลายืนนะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ศิลายืนรายการที่ 35 นะคะ ต่อไปรายการที่ 36 นะคะ รายการที่ 36 เป็นพระครูยวงนะคะ เหรียญพระครูยวงนะคะ รายการที่ 36 นะคะ ต่อไปรายการที่ 37 นะคะ เป็นพ่อแก่นะคะ รายการที่ 37 เป็นพ่อแก่นะคะ รายการที่ 38 นะคะ เป็นรูปหล่อนะคะ หลวงปู่ศิลานะคะ รูปหล่อหลวงปู่ศิลาวัดโพธิ์ศรีสะอาดนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 38 นะคะ ต่อไปรายการที่ 39 นะคะ รายการที่ 39 เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินรายการที่ 39 นะคะ รายการที่ 40 นะคะ เหรียญหลวงพ่อคูณนะคะ เหรียญหลวงพ่อคูณรายการที่ 40 นะคะ รุ่นพิเศษนะคะ ปี 2517 นะคะ ปี 2517 หลวงพ่อคูณนะคะ รายการที่ 40 นะคะ ต่อไปรายการที่ 41 นะคะ เป็นพญาเต่าเรือนนะคะ หลวงปู่ศิลานะคะ เป็นพญาเต่าเรือนหลวงปู่ศิลานะคะ รุ่นสุขใจนะคะ รุ่นสุขใจนะคะ พร้อมคาถาบูชานะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 41 นะคะ ต่อไปรายการที่ 42 นะคะ เป็นเนื้อผิวชุบทองนะคะ เป็นเนื้อผิวชุบทองนะคะ ชื่อรุ่นสุขใจเหมือนกันนะคะ อันนี้จะเป็นเนื้อผิวชุบนะคะ หลวงปู่ศิลานะคะ พร้อมคาถาบูชาเลยนะคะ พร้อมคาถาบูชาเลยนะคะ แบบนี้นะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 42 นะคะ ต่อไปรายการที่ 43 มีชุบเงินด้วยนะคะ มีแบบชุบเงินนะคะ เลือกเนื้อผิวได้เลยนะคะ ชอบใจถูกใจรายการไหนนะคะ เป็นพญาเต่าเรือนพร้อมคาถาบูชานะคะ หลวงปู่ศิลารุ่นสุขใจนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 43 นะคะ ต่อไปรายการที่ 44 นะคะ รายการที่ 44 นะคะ เป็นเหรียญนะคะ เสมาเลื่อนสมณศักดิ์นะคะ เป็นเหรียญเสมาเลื่อนสมณศักดิ์พร้อมคาถาบูชานะคะ หลวงปู่ศิลารายการที่ 44 นะคะ รายการที่ 44 นะคะ ต่อไปรายการที่ 45 นะคะ รายการที่ 45 นะคะ เป็นเหรียญรุ่นมหาโชคต่อโค้ด3รวยนะคะ เหรียญรุ่นมหาโชคต่อโค้ด3รวยนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 45 นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 45 นะคะ พร้อมคาถาบูชาเหมือนกันนะคะ มีรูปภาพหลวงปู่ไปให้ด้วยนะคะ ต่อไปรายการที่ 46 นะคะ รายการที่ 46 นะคะ เป็นพญาเต่าเรือนนะคะ เป็นเต่ามังกรนะคะ เป็นพญาเต่าเรือน เป็นเต่ามังกรแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้รายการที่ 46 นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 46 นะคะ มีไปพร้อมกับรูปภาพหลวงปู่ศิลาเลยนะคะ มีคาถาด้วยนะคะ องค์นี้รายการที่ 46 นะคะ ราคาเดียวกันเลยนะคะ ชอบใจถูกใจรายการไหนนะคะ แจ้งปิดหมายเลขรายการให้กับน้องได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ